สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ คุณได้ Lover แต่เขาได้ เก้า ดาบนะคะ วันนี้แฟนน่าจะมีเรื่องไม่สบายใจนะ มีความเครียดนะคะ เอ่อ เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์นะ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ การงานการเงิน ความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบตัวเขาหรือว่าสุขภาพก็ได้ แต่ตัวคุณได้ Lover เนี่ยเป็นไพ่ที่ดี คุณมีพลังงานของคู่รักที่ดี เมย์มองว่าคุณจะสามารถผ่อนคลายความเครียดของคนรักได้ ถ้าเป็นเรื่องเอ่อที่คุณสองคนทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณวันนี้คุณสามารถที่จะเคลียร์กับเขาได้นะ มีไพ่ Make the effort นะคะ เมย์มองว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่เสียสละนะคะ แล้วก็ยอมตามใจเขา แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพ้นจากสภาวะที่เศร้าหมองนะคะ หรือว่ามีความเครียดแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ ก็มองว่าคุณอาจจะช่วยเหลือเขานะคะนะ ในเรื่องที่เขากลุ้มใจอยู่และทำให้เขาสบายใจขึ้น มีไพ่ Ask for help from other ตรงนี้ชัดเจนค่ะ ว่าความช่วยเหลือตรงนี้มาจากฝ่ายของคุณที่มีให้กับคนรักนะคะ